ครับก็สวัสดีครับ หลังจากที่ไม่ได้ไปไหนมาไหนมา <laughs> 2 วันครับ <laughs> ทีมงานไม่สบายนะครับวัยรุ่นใจร้อนป่วย <laughs> ไข้ขึ้นนะครับ ก็เลยงดการ ออกหา อยู่หากินนะครับ ก็เลย มีเวลามานั่งทำ อุปกรณ์นะครับ2 วันก็เสร็จพอดีครับ <laughs> กับกางเกงเก่าๆอีกแล้วครับท่านนะครับ กางเกงเก่าๆนะครับ แต่ว่ามันเอวใหญ่นะครับ ตัวนี้เอวประมาณ น่าจะ ถึง 60 ได้อยู่นะครับ เอวมันใหญ่นะครับ ก็เลย จัด ให้มาเป็นถุงพายซะนะครับ เอวเขานะครับ น่าจะประมาณสัก 60 ได้อยู่ครับ ก็เลย จัดการ เย็บ เป็นกางเกงนะครับ แหกขานะครับ แหกขาแล้วก็เย็บรวมกันนะครับ นะครับ แล้วก็ เย็บตูดนะครับ <laughs> ด้วยความที่ คือ เสื้อผ้ามันบางตัวมันก็ใส่ไม่ได้มันเก่านะครับ ก็เลยอยากจะ ดัดแปลงให้มันมาใช้งานได้นะครับ ก็เลยนึกถึงว่า พอเวลาไป ลงแหนะครับ ไปตึกแหไปหว่านแหเนี่ยก็ต้องใส่กระสอบไปนะครับ มันก็ยุ่งยากนิดหน่อยนะครับ กับการ สะพายกับการถือนะครับ แล้วก็ไม่มีถุงใส่อย่างอื่นนะครับเผื่ออยากจะใส่ กระเป๋าอยากใส่ของเล็กๆน้อยๆครับ เช่น เกลือพริกป่นอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เลย น่าจะทำได้อยู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าจะเอามาไว้ข้างนอกแบบนี้ หรือจะพลิกนะครับ เพื่อที่จะใส่เป็นข้างในนะครับ ให้ถุงเล็กๆอยู่ข้างในนะครับ ก็ คิดว่าน่าจะทำได้อยู่นะครับ นี่ครับ ซึ่งถ้าเอาใส่ข้างในเนี่ย ค่าของจะได้ไม่หล่นนะครับ ที่ใส่ในกระเป๋าเล็กนะครับ ก็เลย พยายามนะครับ ลองดูนะครับกับการ ดัดแปลงเล็กๆน้อยๆครับ นี่ครับ ก็จะดัดแปลงมาให้ถุงเล็กไปอยู่ข้างในนะครับ นี่ครับ จะได้ใส่ของข้างในได้นะครับ ของก็จะอยู่ข้างในหมดนะครับ นะครับ การใส่หูก็ ใส่ห่วงก็ใส่ตรงนี้นะครับ ปาดรูช่องในตะเข็บกางเกง แล้วก็ใส่นะครับ ซึ่งถ้าอยู่ข้างในเนี่ยกระเป๋าที่เราใส่นะครับ ของที่เราใส่ จะได้ไม่ ยุ่งยากนะครับ ก็ใส่ไว้ข้างในน่าจะดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าข้างในมันเป็น ถุงมันจะน่าจะไม่หล่นนะครับ ที่เป็นถุงอยู่ข้างในนะครับ พอเวลาเราใส่ของ เช่น เกลืออย่างนี้ครับ ถุงเกลือนะครับ ที่ไปตึกแหตั้งแต่ครั้งก่อนนะครับ ยังอยู่เลยครับ ก็ใส่ไว้อย่างนี้นะครับ ครับ ใส่ข้างในครับ หรืออุปกรณ์ อาจจะเป็น อะไรล่ะ แก้ว ก็ได้อยู่นะครับ เป็นแก้ว เพื่ออยากกินกาแฟนะครับ ก็จะมีถุงใส่อยู่ข้างในนะครับ ซึ่งถ้าใส่ไปอย่างนี้มันจะได้ไม่หล่นครับ จะได้ดูแลง่ายนะครับ นี่ครับ ตรงขา ที่ตัดออกมานะครับ ตัดมาแล้วก็เย็บเข้าไปนะครับ ส่วนวิธีการเย็บก็คง คิดว่าน่าจะ เป็นกันอยู่ทุกคนนะครับ วิธีการเย็บนะครับ นี้ก็จะลองใส่แหเข้าไปดูครับ ครับ ผืนแรกครับ ผืนที่สองครับ ครับ ไปหว่านแหก็จะไปแค่2ผืนแหละครับ แต่ว่าตอนนี้แหผมมีอยู่3ผืนนะครับ ก็จะใส่ลองดู นะครับ นี่ครับ แห3ผืน ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ลูด โอ้ สุดยอดครับ ครับ แถมยังได้ขวดน้ำอีกนะนี่ครับ นี่เนี่ย ใส่ขวดน้ำก็ได้นะครับ ถ้าจะใช้ได้อยู่ครับ พอเป็น ถุงพอเป็นอะไรเนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นในการ แบกนะครับ เราก็จะ แค่มัดตรงนี้รวมกัน แล้วก็ สะพายแบกได้นะครับ ก็จะได้ง่ายขึ้นนะครับ หรืออาจจะ ก็ยังคิดอยู่ว่าถ้าใส่สายสะพายจะเป็นยังไงนะครับ กำลังคิดอยู่ แต่ว่าเอาแบบนี้ไปก่อนนะครับ กับการ เราจะผูกตรงนี้นะครับ เนี่ย ผูกตรงนี้นะครับ แค่นี้ครับ แล้วเราก็สามารถสะพายได้นะครับ นี่ครับ แค่นี้นะครับ เราก็สามารถสะพายได้นะครับ ถุงสะพาย <laughs> เป็น จินตนาการเล็กๆน้อยๆครับ กับเสื้อผ้าเก่าๆที่ กองสุมกันอยู่ครับ <laughs> ตัวไหนที่สภาพยัง พอที่ทำอย่างนี้ได้ก็จะเก็บมาทำนะครับ เหมือน ไอตัวขากางเกงนะครับ อันนี้ตัวนี้เป็นกางเกงขาสั้นนะครับ ตัวขากางเกงที่ตัวไหนเป้าขาด ตูดขาดอย่างเงี้ยเหลือขากางเกงก็ ตัดขาเย็บ ทำกระเป๋า อันนี้ก็เลย ว่างๆครับ ก็เลยนั่งจินตนาการทำ <laughs> ลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ กับการ จินตนาการ ของเราจะผ่านหรือไม่นะครับ <laughs> ก็คิดว่าน่าจะผ่านครับ น่าจะใช้ได้อยู่ครับกับการ ทำอุปกรณ์ นะครับ ทำถุงสะพายนะครับใส่แหนะครับใส่กระติบข้าวใส่อะไร น่าจะได้เยอะอยู่ครับนี่ครับ ตอนไปคงจะมีแค่2ผืนแล้วครับไม่ได้ใส่3อย่างนี้ไม่หนักขนาดนี้นะครับ3ผืนนี้ตกอยู่ประมาณสักเกือบ5กิโลได้อยู่ <laughs> เฉพาะลูกนะครับเฉพาะลูกแหก็หนักแล้วครับ นะครับ ตัวแหไม่หนักแล้วครับ ลูกแหหนัก <laughs> นี่ครับ นั่งว่างๆครับ ก็ คิดหาอะไรทำไปเรื่อยครับ ทำบ่วงหนูทำอะไร แต่ ไปใส่ไว้แล้วเมื่อวานก็เมื่อเช้าว่าจะ มีช็อตเด็ดในการใส่บ่วงหนูให้ชมซะหน่อยก็ไม่มีนะครับ <laughs> นี่แหละครับคนหาอยู่หากินแบบ บ้านๆครับไม่ได้ ซีเรียสต้องไปอะไรมากมายเมื่อวานก็ไปใส่แค่ บ่วง6หลังเองครับ <laughs> นี่ครับอยู่ในสวนหลังบ้านนี่เองครับ <laughs> เพราะว่าทุ่งนายังลงไม่ได้นะครับ เราเป็นประเภทแบบ ถ้าข้าวยังเหลืออยู่ในทุ่งนาเราจะไม่ลงไปเหยียบข้าวนะครับ ก็ถ้าหนูกินก็ ว่ากันไปนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องของธรรมชาตินะครับ มันก็คงไม่กินเยอะเป็น20กระสอบ30กระสอบหรอกครับ ถึงจะเอาไว้บนเล้าก็โดนนกกระจอกกินเหมือนกันเลยครับ ก็เลยคิดว่า เป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นนะครับสำหรับนาตัวเอง แล้วก็คนอื่นที่มาลงก็พยายามบอกเขานะครับว่าเขามีสุนัขด้วยสุนัขนี่ตัวสำคัญเลยครับชอบวิ่งในป่าข้าว พังยับเยินกันหมดเลยนะครับก็เลย ในนาของตัวเองก็เลยไม่ลงไปใส่นะครับ ถ้าข้าวออกหมดแล้วค่อยว่ากันครับค่อยไปใส่ครับจะได้เดินสะดวกสบายนะครับ จะได้ไม่ต้องไปหนักใจเรื่องของเหยียบข้าวเหยียบอะไรนะครับ ซึ่ง ถ้าไปใส่ตามคันนาเขาก็จะเห็นว่าเราก็ยังลงไปใส่อะไรเงี้ยนะครับซึ่ง แถวบ้านผมนี่สายล่า เลี้ยงหมาพรานเยอะมากๆครับ คนหนึ่งเลี้ยงหมาพราน10ตัวอะไรประมาณนี้ครับพอเขาเดินลงทุ่งทีเนี่ยไปด้วยกันทั้ง10แล้วก็เละไปหมดนะครับก็เลยพยายามทำเป็นตัวอย่างให้เขาดูว่าการลงไปทุ่งนาเนี่ยอย่าให้สุนัขไปด้วยนะครับ แล้วก็ข้าวยังเหลืออยู่อย่าเพิ่งไป ไล่หนูอะไรประมาณนี้ครับเพราะว่าส่วนมากเขา วิธีการหากินของชาวบ้านก็ อย่างบ้านแล้วครับ เขาคนที่ชอบไล่เขาจะใช้สุนัขไล่ กันอย่างเดียวนะครับเขาไม่ได้นิยมเรื่องของบ่วงของอะไรนะครับซึ่งพอเราไปใส่บ่วงเอาไว้เขาก็ไปไล่หนูเข้าบ่วงแล้วก็เอาทั้งหนูทั้งบ่วงไปเลยนะครับ <laughs> บ้านผมจะเป็นแบบนี้ครับ <laughs> ผมก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปเรื่องของการ ใส่ บ่วงหนูนะครับหาหนูนะครับ ปลาก็เหมือนกันเราก็ใส่เฉพาะทุ่งนาของตัวเองนะครับจะไม่พยายามไปใส่ของคนอื่นโดยที่ไม่ได้ขอนะครับ ถ้าเราไปใส่นาคนอื่นเราต้องขอนะครับอย่างนี้นะครับเนี่ย ทุกวันนี้มันไม่เหมือนเดิมครับไม่เหมือนใน ยุคสมัยอดีตที่สามารถใส่ได้ทุกที่ มันคือการหาอยู่หากินของธรรมชาตินะครับแต่ว่าทุกวันนี้ ปลาเขาซื้อมาปล่อยในสระนะครับพอน้ำขึ้นปลาก็จะออกจากสระเพื่อไปอยู่ตาม งาน ทุ่งนานะครับ ก็จะหากินแล้วก็พอเวลาน้ำแห้งเขาก็จะเก็บมาแล้วก็บางตัวเขาก็กลับไปปล่อยในสระเหมือนเดิมอะไรประมาณนี้ครับนี่แหละครับวิถีชีวิตของชาวนานะครับ ทุกวันนี้นะครับกับการ หาอยู่หากินเราก็ต้องระวังนะครับเราก็ต้อง พิจารณาให้ดีว่า เราสมควรไปใส่ไหมเราสมควรที่จะทำไหมนะครับ ถ้าไปแต่ตัวแล้วไปใส่ตามคันนาก็โอเคครับไม่ว่ากัน แต่ถ้าไปทั้งสุนัขทั้งคนลงไปใส่ใน ไม่ใช่คันนาเลยครับลงทุ่งลง นาข้าวในนาข้าวใส่อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นการทำลายข้าวของเพื่อน ครับแต่ถ้าเป็นของตัวเองเนี่ยก็ยังพอรับได้พอทำได้นะครับแต่ สำหรับผมแล้วผมก็เลยพยายามที่จะทำ เมื่อก่อนก็เป็นนะครับแต่เดี๋ยวนี้เลิก <laughs> เพราะว่ามันเป็นการทำลาย ข้าวของคนอื่นนะครับ ก็เลยเลิกนะครับก็เลยไม่ทำนะครับ มาหากินเฉพาะที่ของตัวเองนะครับซึ่งช่วงเวลาที่ข้าวยังอยู่เนี่ยเราก็หากินเฉพาะที่ของตัวเองนะครับแต่ถ้าข้าวออกหมดแล้วเนี่ยหนู ไม่ใช่สัตว์ ที่เขาเลี้ยงแล้วนะครับ ที่เขาเลี้ยงเขาจะเลี้ยงในบ่อในอะไรไปนะครับ แต่ตามทุ่งนานี่ก็คือเป็นหนูธรรมชาติเราก็หากินได้โดยที่ไม่ต้องไปเหยียบข้าวชาวบ้านนะครับถ้าเขาเกี่ยวข้าวออกหมดแล้วนะครับแต่ถ้าข้าวเขายังอยู่อย่าเลยนะครับอย่าทำนะครับเป็นอะไรล่ะเป็นการทำลายข้าวเพื่อนนะครับ เป็นการทำลายข้าวทุ่งนาเขานะครับ มันไม่ดีนะครับ <laughs> ครับก็คงจะมีแค่นี้แล้วครับกับ ช่วงว่างๆที่ไม่ได้ไปไหนนะครับมาทำ กระเป๋าสะพายจากกางเกงเก่าๆนะครับ <laughs> คือไม่ใช่อะไรหรอกครับคิดถึงครับไม่มีคลิปลงแล้วรู้สึกเงียบเหงาตัวเองนะครับถึงจะนั่งตอบคอมเมนต์ดูให้คลิปให้เพื่อนอยู่เหมือนเดิมแหละครับแต่ว่า อยากจะลงคลิปของตัวเองบ้าง <laughs> เผื่อได้ระบายความคิด ความนึกถึงคิดถึงเพื่อนนะครับคิดถึงพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับสวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์นะครับขอบคุณมากๆครับ ไปแล้วครับ